รับซื้อจริงหรือเปล่ารับซื้อจริงไหมมาทำคลิปหลอกหรือเปล่านะครับทำไมไม่ตอบคอมเมนต์มีคำถามหลายคำถามนะครับจากหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับว่าผมมาทำคลิปเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นบางส่วนให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำตัวก็แล้วกันนะครับเพจผมนะครับเพจ SaranromCoinFc นะครับผมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับแล้วก็ช่องอื่นๆอีกหลายๆช่องนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับผมมาทำคลิปทำไมนะครับผมมาทำคลิปเพื่อรับซื้อเหรียญนะครับซื้อเหรียญไปไหน <coughs> ผมซื้อเหรียญไปขายนะครับเหรียญที่ผมมาประกาศรับซื้อเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับผมมีออเดอร์ผมเป็นพ่อค้านะครับแล้วผมก็เป็นนักสะสมด้วยนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อผมซื้อไปขายและ <coughs> ซื้อมาเก็บสะสมนะครับก็มี2ส่วนนะครับส่วนเหรียญที่ผมรับซื้อมีแบบไหนบ้างนะครับเหรียญที่รับซื้อหลักๆเลยนะครับผมจะทำคลิปอธิบายไว้นะครับผมเคยทำโพสต์เหรียญทำแบบถ่ายรูปเหรียญแล้วก็โพสต์นะครับก็ไม่มีคนอ่านนะครับก็ยังส่งรูปเหรียญแบบที่ผมไม่ได้รับซื้อมาให้ผมดูตลอดนะครับผมก็พยายามทำคลิปสั้นๆอธิบายนะครับอยากขายเหรียญต้องศึกษาสักนิดนึงนะครับศึกษาอะไร ศึกษาว่าแต่ละช่องแต่ละเพจเขารับซื้ออะไรนะครับยกตัวอย่างคลิปนี้สั้นๆเหมือนคลิปนี้ผมประกาศรับซื้อเหรียญ10บาทปีพ.ศ. 2531 นะครับ10บาทปี31ผมรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,500 บาทนะครับราคาตามสภาพราคาตามราคามีขึ้นมีลงนะครับตามราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับก็ขั้นต่ำเหรียญละ500นะครับอันนี้คือ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเหรียญที่รับซื้อในคลิปนี้ก็คือเหรียญ10บาทปี31นะครับถ้าเกิดว่าส่งปีอื่นๆมาผมก็ไม่ได้รับซื้อส่งเหรียญอื่นๆมาใต้คอมเมนต์ผมก็อาจจะยังไม่ได้ตอบนะครับเพราะผมจะเน้นตอบกลับเฉพาะแบบที่ผมรับซื้อเท่านั้นใครที่ดูคลิปเข้าใจนะครับก็จะส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับผมก็จะแจ้งราคาให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านพอใจที่จะขายก็ส่งมาขายได้นะครับหลักๆเลยนะครับ ผมจะอธิบาย ว่าผมรับซื้ออะไรนะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาสักนิดนึงนะครับอยากขายต้องศึกษาไม่ใช่ว่าทุกๆเหรียญที่แต่ละคนมีจะขายได้หมดนะครับผมทำคลิปเหรียญ10ปี31ส่งปี48 49 50มาให้ผมดูผมก็ไม่ซื้อนะครับผมมีข้อความเข้ามาเยอะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ผมอาจจะยังไม่ได้ตอบนะครับก็ยึดตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อผมก็จะติดต่อ ส่งข้อความกลับไปนะครับก็คือเอาตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่อง การรับซื้อนะครับการดูคลิป นะครับก็คือดูคลิปจากช่องไหนก็ส่งไปขายช่องนั้นแล้วกันนะครับคลิปมีหลายประเภทนะครับหลอกให้ดูเอายอดวิวคลิปที่ซื้อจริงนะครับ อันดับแรกเลยต้องแยกช่องให้ออกก่อนนะครับว่าดูคลิปจากช่องไหนดูคลิปจากเพจไหนนะครับเดี๋ยวนี้เพจ Facebook ก็มีเพจปลอมเริ่มมีเพจปลอมมาหลายๆเพจนะครับเมื่อก่อนนี้ YouTube จะมีช่องปลอมเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ระบาดมาทางเพจ Facebook ด้วยนะครับก็แยกช่องให้ออกก่อนนะครับดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นนะครับแล้วก็ช่องไหนที่หลอกให้ดูนะครับจะด่าช่องไหนก็ไปต่อว่าช่องนั้นแล้วกันนะครับแยกช่องให้ออกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าช่องนู้นหลอกแล้วก็มาด่าช่องนี้มันก็ไม่ถูกนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ มาอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับว่าอยากให้ดูคลิปนะครับว่าผมรับซื้ออะไรถ้าเกิดว่ามีแบบที่รับซื้อแล้วผมไม่ซื้อนะครับค่อยมาด่าทีหลังนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแบบที่รับซื้อมาด่าเอาไว้ก่อนนะครับหลอกบ้างอะไรบ้างนะครับมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ลองดูคลิปก่อนนะครับ